วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากนะคะ การเติมเงินหน้าเว็บไซต์คาบาว เติมเงิน 300 บาทได้ยาเกตเลเวล 4 500 บาทได้เหรียญ merit 1,000 บาทได้กล่องสุ่ม epic costume ปีกค่ะ ต่อมาจะเป็นการเติมเงินทุก 150 บาทนะคะ จะได้ของทั้งหมด 4 อย่าง 4 step นะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน สี่ให้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับเมย์ในเกมคาบาลโมบายเหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาประกาศผลนะคะ ประกาศผลกิจกรรมผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะ มีใครกันบ้าง เดี๋ยวเราไปสุ่มลุ้นพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาลุ้นคนแรกว่าเป็นใครกันเลย คนแรกคุณต้นนะคะ อยากได้กิจกรรมตีบวก token master ซิงกลับปรับ rate ตีบวกให้ง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้คือ rate ตีอย่างแย่นะคะคนที่สองนะคะ คุณวรพงษ์ใจคำอยากให้มีกิจกรรม candy มาอีก ผู้เล่นใหม่จะได้มีกำลังใจในการลงดันหาของ คนต่อไปนะคะ BS 001 rate บวกกับ rate drop ครับ ของ drop ยากมากเมื่อก่อนของ rare ยังมีให้เห็นกับตีบวก2แตกเกินไป นะคะ ดูเหมือนว่าการตีบวกจะเป็นปัญหาของหลายๆคนเลยนะตอนนี้มาคนที่4นะคะนักครินอยากให้อัพของ craft อาเคเดียม พาราเดียม แล้วก็ใบเปลี่ยนอาชีพค่ะ ใช่ใบเปลี่ยนอาชีพนะคะเมย์ก็รออยู่เหมือนกันนะใบเปลี่ยนอาชีพคนต่อไปนะคะ คนที่5ซูเปอร์แบงค์อยากให้อัพออร่าธาตุอื่นเข้ามาครับ นะคะ ขาดหินที่จะใช้เนี่ยแหละนะต่อไปนะคะ คนที่6คุณบุญชู อยากให้อัพออร่าธาตุใช้ได้สักที อัพ patch ไปไกลแล้วออร่าธาตุยังใช้ไม่ได้ก็เหมือนกับเมื่อกี้นะคะ คอมเมนต์เมื่อกี้เลย อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะคนต่อไปคุณรัตพลนะคะ อยากให้มีกิจกรรมตีบวกแหวนสร้อยครับ อยากตีแหวนง่ายๆนะคะ ประดับมันตียากเนาะบางชิ้นนี่ก็คือตีแตกก็คือหายเลยนะคนที่8นะคะ นักสืบการ์ตูน อันนี้คือ Google Chrome ก็แปลให้เมย์เลยค่ะ อยากให้อัปเดตแบบใหม่กับดันใหม่ๆ กับพวกชุดอาวุธด้วยจะได้มีเซ็ตสวยๆไว้ใส่ สำหรับบางคนก็ไม่ได้ชอบ costume อะเนาะก็เอาชุดไปทับกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปคนที่9นะคะ คุณออฟบอกว่า ตีบวกครับหินตีบวกถูกอย่างนี้ดองไว้เยอะจะได้เกิดกับเขาบ้างอ๋อสายดองนะคะ สายฟาร์มแล้วก็สายดองนะ ใช่ช่วงที่มีกิจกรรมตีบวกนี่คือหินแพงมากนะ หินนี่คืออันนึงขั้นต่ำนี่ก็เป็น M เลยนะคะเรามาดูผู้โชคดีคนสุดท้ายกันนะคะ สิริชัยนะคะ คุณสิริชัย อยากให้อัปเดตใบเปลี่ยนอาชีพครับ และไอเทมที่ใช้ในการใช้ออร่าธาตุใช่ไหมอ๋อค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดูจาก ทั้งหมดทั้ง10คนที่บอกมานี่ก็คืออยากจะให้ไปเปลี่ยนอาชีพอีเวนต์นะคะตีบวกหิน ตีบวกประดับ คือระบบตีบวกอะเอาง่ายๆกับพวกหินออร่าใช่ไหมที่อยากจะใช้กันอะก็จริงๆก็คืออัพแพดเข้ามาแล้วแหละแต่ก็ยังไม่มีหินใช่ไหมคะยังไงก็นะคะทางผู้พัฒนาเกมนะคะกิจกรรมแจกตั๋วพัดแล้วเนี่ยหวังว่าความคิดเห็นของผู้เล่นนะคะจะส่งไปถึงตรงนี้เมย์ก็เป็นกระบอกเสียงให้ได้ก็อยากจะช่วยๆกันนะคะเพื่อที่เราจะได้เล่นเกมจะได้ไม่เบื่อจะได้เล่นกันไปนานๆเนาะโอเคสำหรับผู้โชคดีทั้ง10คนก็ มีรายชื่อทั้งหมดดังนี้เลยนะคะ สำหรับคนที่ได้รับนะคะโค้ดนะคะก็สามารถติดต่อ มาทาง inbox ของเพจ sayhimeili ได้เลยนะลิงก์เพจ เมย์จะใส่เอาไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ส่วนการยืนยันตัวตนนะคะสำหรับการยืนยันตัวตนนะ ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ นะคะ เปิดหน้าอันนี้ขึ้นมานะ หน้าช่องของตัวเองขึ้นมานะคะแล้วก็แคปส่งมานะ ให้ชื่อกับ ให้ชื่อที่มาคอมเมนต์กับหน้าช่องที่คุณแคปมาเนี่ยให้มันตรงกันก็ถือว่าได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะ ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มาติดต่อภายใน3วันหลังจากที่เมย์ปล่อยคลิปประกาศผลนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่มาติดต่อเนี่ยเมย์จะถือว่าสละสิทธิ์แล้วก็จะให้คนอื่นไปนะคะ โอเค สำหรับคลิปกิจกรรมประกาศผลรอบนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าของคาบาวจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะสำหรับรอบนี้คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะเอาไว้เดี๋ยวมีกิจกรรมมาอีกเมย์ก็จะมาแจกอีกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ